ำค่ะ
ก็ตามต่อนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ถ้าเกิดว่าพูดถึงภาพใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็น้ำลดลงไปเกือบที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ เข้าสู่การฟื้นฟูการเยียวยาอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เงินเยียวยา เก้าพัน บาทก็เริ่มที่จะถึงมือผู้ประสบอุทกภัยแล้วในบางส่วนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการประเมินการเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอุทกภัย ในพื้นที่ภาคใต้ภาพใหญ่อาจจะมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง ห้าแสน ล้านบาททีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นมูลค่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะคุณผู้ชมส่วนเรื่องของการเยียวยาประชาชนตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องมีการวางแผนทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้
ครับ อืมครับ
นะคะเรามีทั้งทางกรมแรงงานมีทั้งการประสานกับทางธนาคารซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยการประชุมครม.ก็น่าจะเห็นความชัดเจนขึ้น
ก็วันนี้มีการประชุมครม.เศรษฐกิจในเบื้องต้นนะครับ เป็นลักษณะของของแพ็กเกจด้านด้านการเงิน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมื่อกี้คุณผู้พูดไปเรื่องของการพักหนี้พักเงินต้นพักดอกเบี้ย อันนี้มีแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมและนอกเหนือจากนั้นนะคะก็มีเรื่องของการบรรเทาทุกข์อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของกรณีทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่ครอบครัวราษฎรผู้เสียชีวิตรายละ
อืม ครับ
สองหมื่น บาทพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของภาวะจิตใจค่ะห่วงว่า
ครับ
คนจะเป็นซึมเศร้าเลยมีการสั่งการให้หาทั้งจิตแพทย์นักจิตวิทยาไปประกบดูแลผู้ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจในความตอนหนึ่งนะคะ บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่ครอบครัวราษฎรผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้รายละ สองหมื่น บาทซึ่งขณะนี้มีการจัดทำรายงานเสนอราชเลขานุการในพระองค์เพื่อกราบบังคมทูลรายงานความคืบหน้าต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ท่านราชเลขานุการในพระองค์ ให้เชิญพระราชกระแสเนื่องด้วยเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุโดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับศพผู้เสียชีวิตทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นะครับรวมทั้งให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ และจิตอาสา และทั้งนี้จะได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทดแทนที่เสียหายและจะพระราชทาน โดรน สำหรับค้นหาและส่งอาหารยุทธภัณฑ์ต่างๆให้แก่กองทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับหาที่สุดไม่ได้ ในการนี้ ผมก็ได้ รับการแจ้งย้ำว่าขอขอให้ ดำเนินการ รับศพผู้เสียชีวิตทุกราย ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งก็จะหมายความว่า ในส่วนของ ผู้ที่เป็นชาวพุทธก็จะ มีการพระราชทานเพลิงให้กับทุกรายนะครับส่วนในผู้ที่ เป็นศาสนาอย่างเช่นศาสนามุสลิมก็จะมีการพระราชทานดินฝังศพนะครับตามประเพณีและวัฒนธรรม ที่ดำเนินกันมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ขออนุญาต แจ้งผ่านท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอนะครับที่มีผู้เสียชีวิตได้ ดำเนินการ อย่างทันอย่าง เคร่งครัดนะครับอย่าให้ตกหล่น และในในขณะเดียวกัน ก็ได้รับแจ้งมาว่า จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน เงินช่วยเหลือแก่ผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นเงินจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เช่นกันนะครับ
ขณะที่สถานการณ์ภาพใหญ่นะครับอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ท่านนายกก็บอกว่าก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับน้ำลดลงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังมีบางพื้นที่บางจุดนะครับที่ยังคงมีน้ำท่วมขังซึ่งก็จะมีการเร่งรัดการฟื้นฟูแล้วก็การเยียวยานะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการเยียวยานะครับวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจหรือว่าเราอาจจะเรียกสั้นๆนะครับว่าครม.เศรษฐกิจก็มีชุดมาตรการออกมานะครับก่อนที่พรุ่งนี้จะเสนอต่อไปที่ประชุมครม.ชุดใหญ่นะครับ อันนี้คือเรื่องของการเยียวยาเรื่องของแพ็กเกจด้านการเงินเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในข่าวต่อๆไปนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนอกจากสุขภาพกายแล้วนะครับสุขภาพจิตก็ สำคัญเช่นเดียวกันก็ทางท่านนายกนะครับก็ขอให้ทางทีมของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเร่งประสานกับทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยาเข้าไปดำเนินการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตของผู้ประสบอุทกภัยก็ตอนนี้เนี่ยมีความเป็นห่วงนะครับว่าอาจจะต้องเผชิญกับภาวะที่เรียกว่าภาวะหดหู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากการสูญเสียเรื่องของทรัพย์สิน การสูญเสียบุคคลในครอบครัว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้าถึงขั้นอันตรายนะครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากน้ำลดลงไปแล้วเวลาเขาเข้าบ้านได้แล้วกลับไปเปิดไปดูบ้านแล้วก็เห็นสภาพของบ้านนะครับเห็นความเสียหายต่างๆเห็นการสูญเสียของโอกาสต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ สามารถทำให้เกิดความหดหู่นะครับทางจิตใจซึ่งอาจจะพัฒนาไปสู่เรื่องของการซึมเศร้าแล้วก็ ไปสู่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ได้ดังนั้นต้องให้ความต้องเกณฑ์นะครับคนที่จิตแพทย์มีน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องต้องเกณฑ์ทีมนักจิตวิทยาต่างๆลงไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของระบบรับเงินเยียวยาเนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีพูดนะคะว่ารับทราบถึงปัญหาของการลงทะเบียนการช่วยเหลือเยียวยาแล้วค่ะ ซึ่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการสั่งให้แก้ไขแล้ว ปรับรูปแบบแล้วจากเดิมถ้าหากว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่เทศบาลท้องถิ่นของตัวเอง ต้องใช้เอกสารมากมายอย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชนนะคะ
อืมครับ
สำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าเอกสารอื่นๆ ก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพประชาชนส่วนมากไปยืนอยู่หน้าร้านถ่ายเอกสารนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางปภ.เองก็สั่งให้เป็นการใช้รูปแบบของออนไลน์เพื่อความสะดวกหรือถ้าหากไปที่เทศบาลท้องถิ่นก็ยื่นแต่บัตรประชาชนอย่างเดียวแล้วค่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ครับ
ขืนไปรอบอกต้องให้เจ้าของ ยอมโอนสิทธิ์ให้อะไรให้เราก็บอกว่าส่วนส่วนบ้านเช่าคนที่อยู่ในบ้านเช่าก็ให้ เอ่อ เรียกผู้นำชุมชนรับรองมานะครับเราก็จะจ่ายเพราะนี่เป็นเรื่องของเงินเยียวยาส่วนเจ้าของบ้านนั้นก็จะไปได้ในสิทธิ์ของ ค่าซ่อมแซมบ้านซึ่งซึ่งมันมีอยู่ในระเบียบของปภ.อยู่แล้ว
ก็